สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริพร โลกถาจริยา นักโภชนาการค่ะ วันนี้พบกับสาระความรู้เรื่อง อาหารสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุกินอย่างไรให้สมดุลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทางด้านร่างกายในตัวผู้สูงอายุกันก่อนนะคะ ว่าเมื่ออายุมากขึ้น อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายจะลดลง และผู้สูงอายุมักพบกับปัญหาในเรื่องของฟัน การใส่ฟันปลอม ปัญหาเรื่องของการบดเคี้ยวอาหาร การกลืนลำบาก รวมไปถึงการรับรสที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งปัญหาต่างๆ เหล่านี้อาจส่งผลต่อความอยากอาหาร ทำให้เบื่ออาหาร กินอาหารได้จำเจ ไม่หลากหลาย ทำให้เสี่ยงต่อการขาดสารอาหารได้ค่ะ โดยเราสามารถสังเกตได้ง่ายๆ คือ ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีน้ำหนักตัวที่ลดลง มีสรีระร่างกายที่เล็กลง กล้ามเนื้อลดลง และนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของภาวะการขาดสารอาหารค่ะ และถ้าหากเราปล่อยให้มีภาวะการขาดสารอาหารนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือที่เรียกว่าซาโคพีเนีย ซึ่งจะพบมากในวัยผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ดังนั้นผู้สูงอายุควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่และหลากหลาย ทางครอบครัวหรือผู้ดูแลควรจัดอาหารให้น่ารับประทาน กรณีที่ผู้สูงอายุทานได้น้อย ก็ควรที่เพิ่มจำนวนมื้ออาหาร กินน้อยแต่บ่อยครั้งมากขึ้น หรืออาจจะเสริมอาหารทางการแพทย์ที่เหมาะสม ซึ่งควรปรึกษานักโภชนาการก่อนรับประทานนะคะ เพราะอาหารทางการแพทย์แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับผู้สูงอายุนั้นมีความต้องการพลังงานและสารอาหารที่ลดลงจากวัยผู้ใหญ่ค่ะ เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ลดลง ร่วมกับกิจกรรมทางกายที่ลดลง จึงส่งผลทำให้มีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ลดลงไปด้วย โดยอ้างอิงตามคำแนะนำของธงโภชนาการ ของสำนักโภชนาการกรมอนามัย แนะนำพลังงานที่ผู้สูงอายุควรได้รับประมาณ 1,400 กิโลแคลอรี่ ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ มาดูด้านบนสุดนะคะ หมวดข้าวแป้ง แนะนำข้าวแป้งมื้อละประมาณ 2-3 ทัพพี ซึ่งคนไทยเนี่ยจะรับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก ให้เลือกเป็น complex carbohydrate ไม่ผ่านการขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือถ้าเป็นขนมปังก็เลือกเป็นขนมปังโฮลวีต หรืออาจจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือผักบางประเภทที่มีแป้งหรือใยอาหารเยอะ เช่น เผือก ฟักทอง ข้าวโพด มันฝรั่ง ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือหมวดผักค่ะ ผักแนะนำให้รับประทานประมาณมื้อละประมาณ 1-2 ทัพพีต่อมื้อนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ แล้วก็มีสารพฤกษเคมีต่างๆ ที่ช่วยต้านการเกิดโรคต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะ หมวดผลไม้ แนะนำให้ท ผลไม้ประมาณ 1 ส่วนต่อมื้อ และ 1 ส่วนประมาณไหน ให้ทุกๆท่านลองยกมือขึ้นมาค่ะ 1 ส่วนของผลไม้ก็คือประมาณ 1 อุ้งกำมือของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หมวดนมค่ะ เลือกดื่มนมไขมันต่ำ 1-2 แก้วต่อวันค่ะ และที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุเลยนะคะ ก็คือหมวดเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งของโปรตีน ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แนะนำให้รับประทานเนื้อสัตว์ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อมื้อ โดยเน้นเป็นกลุ่มของโปรตีนคุณภาพดี เช่น ปลา ไข่ สันใน หรือเต้าหู้ กรณีที่ผู้สูงอายุนี่มีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวอาหาร ควรเลือกเนื้อสัตว์ที่มีลักษณะนิ่ม ย่อยง่าย หรือต้ม ตุ๋นเปื่อยให้มีลักษณะนุ่มๆ หั่นหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานค่ะ และควรเสริมถั่วเมล็ดแห้ง 1 ช้อนโต๊ะต่อวันด้วยนะคะ ส่วนปลายแหลมด้านล่างสุดของธงโภชนาการค่ะ ก็คือน้ำมัน น้ำตาล เกลือ ควรได้รับวันละน้อยๆ เพราะว่า 3 สิ่งนี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อีกมากมายค่ะ และอย่าลืมนะคะ ผู้สูงอายุควรดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว ร่วมกับการออกกำลังกายเป็นประจำ แนะนำให้ออกกำลังกายแบบเสริมแรงต้าน ซึ่งเราสามารถหาอุปกรณ์ได้ง่ายๆภายในบ้านได้นะคะ คือขวดน้ำ สามารถนำมายกเป็นยกเวทได้นะคะ หรือว่าดัมเบล หรือการใช้ยางยืดเหยียด ปั่นจักรยาน ซิทอัพ วิดพื้น ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของผู้สูงอายุด้วยนะคะ ค่ะ กล่าวโดยสรุปแล้ว ถ้าหากผู้สูงอายุรับประทานอาหารที่สมดุล เพียงพอ และเหมาะสม ร่วมกับการออกกำลังกายเป็นประจำ ก็ช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ และป้องกันชะลอการเกิดภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย ซึ่งจะส่งผลให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ